ไม่ใช่ลูกรักเธอคนนี้โตเป็นนางเอกยืนหนึ่งแห่งช่อง 7อีกหนึ่งนางเอกสาวสุดฮอตแห่งช่อง 7 อย่างมุกดานรินทร์รักษ์โดยเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว ด้วยความสวยมาพร้อมความเก่งทำให้เธอนั้นมีแฟนคลับชื่นชอบติดตามและ support จำนวนมาก นอกจากนี้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย @นรินทร์นรินทร์รักษ์อยู่ช่อง 7 มานานมีผลงานโดดเด่นมากมาย หลายคนยกให้เป็นลูกรักแห่งช่อง 7 เลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดสาวมุกดา เปิดใจผ่านสื่อดังบอกว่าหนูอยู่มานานค่อยๆไต่ระดับพัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเด่นกว่าใคร หรืออะไรไม่ได้ยืนหนึ่งของช่อง 7 แต่อย่างใดวันนี้เราได้นำภาพสวยๆของสาวมุกดามาให้ชมกันเป็นขวัญตากันด้วย ไม่รอช้าไปชมกันจ้า